คุณพี่เมลีแนะนำเลยนะคะ ดูแล้วรีบเอาไปใช้ด่วน สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่เมลีจะพาไปดูเครื่องมือ AI จาก Google ที่โอ้โห เรียกได้ว่าขนลุกขนพองเลยนะคะ เขาชื่อว่า Mixboard พี่เมลีทำ time stamp ไว้ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆสามารถกดดู time stamp แต่ละอย่างไว้ได้เลยนะคะ ตัว Mixboard เนี่ยค่ะ เป็น AI ที่ทาง Google เนาะเขาใช้เบื้องหลังก็คือ Nano Banana ก็คือเป็นตัว AI ที่ช่วยสร้างรูปเนี่ยค่ะ มาไว้ให้เราใช้งาน ซึ่งจริงๆแล้ววัตถุประสงค์ของเขาเนี่ย ไว้สำหรับให้เราเนี่ยระดมความคิดระดมไอเดียนะคะ เหมือนกับว่าเรามีไอเดียเรามีความคิดแล้วเราอยากที่จะทำให้มันเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น อาจจะเราคุยกับทีมของเรานะคะ อย่างเช่นเป็นนักการตลาดเนี่ยอยากจะทำแคมเปญโฆษณาชิ้นหนึ่งหรือว่าทำอีเวนต์หนึ่งเนี่ยเราจะต้องมีองค์ประกอบแบบไหนบ้าง นางแบบเป็นใครใส่เสื้อผ้าแบบไหน Mood and Tone แบบไหน ประมาณนี้นะคะ หรือว่าเราเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ เราควรที่จะออก accessory เครื่องประดับแบบไหนเอามาใช้นะคะ แต่ใดๆทั้งปวงแล้วนะคะ เราคือคนไทยที่หัวใจ สามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์เอาเครื่องมือที่ทาง Google เนี่ยมีให้นะคะ วันนี้พี่เมลีจะพาไปดูในฝั่งของว่าถ้าเราเป็นสายทำคอนเทนต์นะคะ หรือว่าเจ้าของกิจการโดยเฉพาะ SME เล็กๆเนี่ยเราจะใช้พลังของ AI ตัวนี้มาใช้ประโยชน์ยังไงนะคะ โดยพี่เมลีนะคะ วันนี้จะขอสาธิตเป็นใน2ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกจะเป็นการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของเราเนาะเหมือนกับว่าเรามีรูปอยู่แล้วเนี่ยเราอยากที่จะเปลี่ยนโปรไฟล์เพื่อเอาไปใช้ในรูปแบบต่างๆ ทั้งโปรไฟล์ของเราเองโปรไฟล์นางแบบนะคะ กับส่วนที่2นะคะพี่เมลีจะพาไปดูไอเดียทำคลิปสั้นนะคะ หรือว่าทำ storyboard ให้เราแบบโอ้โหประหยัดเวลาแบบเรียกได้ว่าเปลี่ยนรูปนะคะ ให้เป็นเนื้อเรื่องต่อเนื่องกัน ซึ่งจริงๆแล้วพี่มะลิควรเก็บไว้ให้เป็นวิดีโอสมาชิกนะคะ แต่ว่ารอบนี้เปิดให้กับเพื่อนๆได้ดูไปพร้อมๆกันเลยเนาะว่าใครรู้สิ่งนี้แล้วมันดีมากๆเลยอ่ะใครพร้อมแล้วไปดูด้วยกันเลยค่ะวิธีการง่ายๆนะคะ เพื่อนๆเข้ามาที่หน้า Google ได้เลยนะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Google Lab นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้พี่มะลิเคยสอนไปแล้วนะคะ ว่าเราสามารถใช้ Flow ก็คือใช้ Veo 3 ที่ทำวิดีโอ Lip Sync เนี่ยผ่าน Flow นะคะ Flow มันซ่อนอยู่ใน Google Lab เนาะก็คือกดเข้ามาตรงนี้นะคะแท้แดมปึ๊บซึ่งภายใน Google Lab เนี่ยค่ะ <laughs> มันมีอะไรเยอะมากอย่างถ้าเกิดใครจะใช้ Veo 3 ก็มาตรง Flow ได้เลยเนาะแต่ประเด็นคือวันนี้พี่มิลิจะพาทำในสิ่งที่แตกต่างกันออกไปค่ะ มันมีตัวที่น่าสนใจเยอะมากเนาะแต่วันนี้เราจะพาไปลองเล่นตรงตัว Mixboard นะคะ เพื่อนๆก็กด try it now ลองกันเลยจ้านะคะ กดเข้าไปแท้แดม หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็กด get start ตรง Mixboard ตรงนี้หมายถึงว่าเราสามารถเอารูปภาพเอาข้อความต่างๆอะค่ะจากหลายๆรูปเนาะมารวมกันให้เป็นอันเดียวได้อย่างตัวอย่างเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเฮ้ยมีกางเกงยีนมีหลายๆแบบเนี่ยเสร็จแล้วก็มารวมกันเป็นนางแบบ1คนนะคะหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยมีเฟอร์นิเจอร์หลายๆอันแล้วจะเอามา mix นะคะให้กลายเป็นห้องห้องหนึ่งแบบเนี้ยเนาะรวมถึงวันนี้พี่เมรีก็จะพาไปแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะเผื่อว่าเราอยากจัดโปรไฟล์ของเราให้มันดูดีนะคะเพื่อนๆก็กด get start ได้เลย พี่เมรีอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอะค่ะเราสามารถใช้ได้หลายรูปแบบอย่างเช่นเราใช้ Nano Banana ในการ prompt หรือออกคำสั่งนะคะว่าให้เราแต่งตัวชุดสูททรงผมแบบไหนเพื่อเอาไปทำเป็นรูปโปรไฟล์รูปนางแบบหรืออื่นๆนะคะเนาะแต่ว่าวันนี้พี่เมริจะพาไปดูในส่วนของ Mixboard ก็มากดตรง New Project ได้เลยค่ะแท้แดมพอกด New Project เสร็จแล้วนะคะ วิธีการนะคะเราสามารถทำได้หลายแบบเลยเดี๋ยววันนี้พี่มะลิจะพามาดูในส่วนของการปรับโปรไฟล์เราแล้วกันเนาะว่าเราอยากที่จะทำรูปเราเนี่ยในหลายๆแบบอย่างเช่นแต่งตัวหลายๆแบบทำผมหลายๆแบบนะคะหรือว่า แอคหลายๆแบบเนาะเพื่อนๆเข้ามาหน้านี้เสร็จปุ๊บนะคะให้เพื่อนๆมากดบวกแล้วก็อัปโหลดจะอัปโหลดหรือว่าถ่ายรูปใหม่ก็ได้นะคะในกรณีนี้พี่มะลิจะขอเอารูปเดิมที่เรามีอยู่พี่มะลิก็ไปกดอัปโหลดนะคะแล้วเราก็อัปโหลดรูปที่เรามีนะคะก็กดเข้าไปเลยหลังจากนั้นค่ะเราก็ prompt หรือว่าใส่คำสั่งตรงนี้เราสามารถใส่เป็นภาษาไทยได้เลยนะคะเดี๋ยว step แรกพี่มะลิขอเลือกเป็น ทรงผมก่อนแล้วกันนะคะ หลังจากที่อัพรูปเข้าไปนะคะพี่มะลิก็พิมพ์คำสั่งโดยบอกว่าช่วยสร้างทรงผมหลายๆแบบให้กับนางแบบนะคะก็คือรูปที่เราอัพเข้าไปเนี่ยพี่มะลิขอเป็นสัก10รูปละกันแต่ว่าขอเป็นทั้งทรงผมที่มันดูเป็นทางการ ออกงาน formal ได้กับที่แบบไม่เป็นทางการเนาะขอให้แยกเป็นรูปๆให้หน่อยนะคะสัก10รูปโดยที่ไม่ได้ใส่คำสั่งอื่นนะคะเพื่อนๆอาจจะสั่งเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าพี่มะลิว่าพี่มะลิขอดูทรงผมก่อนนะคะจากนั้นก็กดส่งเข้าไปค่ะรอเวลาสักครู่หนึ่งนะคะเพื่อนๆสามารถประยุกต์เป็นคำสั่งของเรื่องเสื้อผ้าการแต่งหน้าต่างๆได้เลยนะ เขาก็จะสร้างสรรค์ผลงานมาให้เราเป็นปึ๊บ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 นะคะเยอะไปไหมทุกคน <laughs> ซึ่งเราสามารถใช้นิ้วนะคะจีบเข้าจีบออกหรือว่าซูมเข้าซูมออกเพื่อให้เห็นรูปทั้งหมดนะคะเริ่มมาแล้วนะคะ <laughs> ทุกคน ฉันจะไปประกวดนางสาวไทยไหมเธอดูรูปแรกอะ <laughs> เดี๋ยวพี่เมลีให้ดูเฮ้ยโคตรเป็นทางการเลยเนาะสมมุติว่าพี่เมลีชอบทรงผมนี้แล้วพี่เมลีเนี่ยจะเอาไปติดรูปโปรไฟล์แต่ชุดมันไม่ได้ step ถัดไปพี่เมลีก็ต้องเอารูปเนี่ยค่ะไปเปลี่ยนชุดถูกไหมคะแต่ว่าเฮ้ย <laughs> นี่เนี่ยเฮ้ยดูดีมีสไตล์นะคะทุกคนถ้าเราอยากได้เนาะวิธีการเนาะสมมติว่าเพื่อนๆอยากได้เพื่อนๆก็คือมากดจิ้มที่รูปนะคะเราสามารถลากมุมขยายได้นะคะมาดูเป็นรูปๆได้ ลากมุมขยายซึ่งถ้าสมมุติว่าชอบรูปไหนก็กดจิ้มที่รูปนั้นนะสมมุติว่าพี่เมลิชอบรูปนี้แล้วพี่เมลิก็กดดาวน์โหลดรูปเนี่ยเก็บไว้ใช้งานได้เลยสมมุติว่าพี่เมลิเอาเป็น ประกวดนางงามอะทรงเกล้าผม <laughs> ก็จะบอกว่าเกล้าผมหนึ่งแบบนี้นะ เราก็กดเซฟไปก่อนนะคะ สามารถเลือกแก้ไขทีละรูปได้เนาะดูภาพรวมได้เราชอบภาพไหนเราก็เก็บไว้ได้นะคะ สมมุติว่าพี่เมรีเอาเป็นแบบรูปนี้ฉันอยากได้เป็นทางการนะคะ พี่เมรีก็อาจจะบอกว่ารูปนี้เนาะพอเรากดจิ้มเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมารูปนี้นะคะ เราสามารถเอาหลาย ๆ รูปมาผสมกันได้เนาะสมมุติว่าพี่เมรีเอาเป็นรูปนี้ชุดอ่ะพี่เมรีเริ่มโฟกัสแล้วว่าขอให้เป็นแบบดูธุรกิจดูธุรกิจดูเป็นทางการนิดนึงนะคะ ทางการ หรือชุด ที่ดูเป็นนักธุรกิจนะนักธุรกิจโทนสีค่ะพี่เมรีบอกเฮ้ยขอหลาย ๆ สไตล์แต่ว่าโทนสีสุภาพ ดูมืออาชีพตรงนี้เพื่อนๆสามารถกำหนดเลยได้เลยนะคะ ว่าอยากให้มันสนุกสนานเป็นแบบไหนนะคะโพสโพสดูเป็นมืออาชีพแล้วกันเนาะเป็นรูปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดส่งเข้าไปนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> มาแล้ว เฮ้ย ดูดีไหมทุกคนเดี๋ยวพี่เมรีให้ดูนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเล่นลูกเล่นได้ค่อนข้างเยอะเลยเนาะนี่โอ้โห คุณดูพี่เมรีกลายเป็นแบบว่า ดูสิ พี่เมรีได้รูปโปรไฟล์ขึ้นอีกเยอะเลยเนาะโอ้โห ดูแบบไม่ต้องไปสตูดิโอเลยอะเนาะสมมุติว่าเราจะต้องไปเป็นวิทยากรไปออกงานนะคะ หรือเอาไปใส่รูป Google Nano Banana นะคะ ที่พี่เมรีทำไว้หน้าช่องเพื่อนๆ ลองเอารูปพวกนี้เนาะดาวน์โหลดไปทำ ad โฆษณาต่อหรือไปทำโพสต์ทำคอนเทนต์ต่อได้เลยเนี่ย กลายเป็นว่าเราก็มีรูปที่มันหลากหลายขึ้นนะคะ เนี่ยเราไปคลิกรูปไหนรูปนั้นก็จะมานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากได้หลายรูปเนาะรูปนี้รูปนี้นะคะ เพื่อนๆกดค้างนะคะ กด shift ค้างไว้นะคะ อย่างนี้เนาะสมมุติว่าพี่เมรีเอา3รูปนี้แบบ พี่เมรีว่า เฮ้ย it's okay เอเอเออ่ะอีกสักรูปนะคะอ่ะพี่เมรีเอาเป็น4รูปนี้นะคะ ช่วยใส่ประดับหรือว่า accessory ก็ได้นะคะ เอาแล้วแต่ที่เพื่อนๆสะดวกเลย ใส่ให้นางแบบในรูป ดูเหมาะสม ตอนนี้พี่เมรีขอเขาแยกเป็นชุดๆให้หน่อยนะ โดยแยกเป็นภาพๆให้หน่อย รูปๆให้หน่อยนะคะ แค่นี้เองปุ๊บโอเค เรียบร้อยนะคะ ซึ่งไม่ต้องกลัวว่าบอร์ดเราจะเต็มเนาะเดี๋ยวตรงนี้ค่ะเราสามารถใช้นิ้วจีบเข้าจีบออกแล้วเราก็มาดูรูปของเราได้นะคะ หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเราชอบรูปไหนเราก็จิ้มที่รูปนั้นๆนะคะจัดเรียงให้เป็นระเบียบเซฟไว้นะคะเนาะปึ๊บมาแล้วปึ๊บมา นี่อ่ะ before after สมมุตินะนี่ ปึ๊บ โอเคค่ะ เนาะเพื่อนๆก็รอดูสักครู่หนึ่ง เห็นไหมคะเนี่ยพี่เมรีว่าแบบโอ้มันเจ๋งมากเลยเนาะ มันจะมีข้อแตกต่างจากไปทำผ่าน Gemini เนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องสั่งเป็น step แบบเหมือนว่าฉันจะต้องมีความคิดที่มันรวบยอดก่อนอย่างเช่นพี่เมรีอัพรูปอันแรกพี่เมรีก็อาจจะบอกว่าเปลี่ยนนางแบบ ถักผมก้าวเปียด้านข้าง เปลี่ยนชุดเป็นสีดำและใส่สร้อยสีเงินแบบนี้ค่ะ ถ้าสมมุติว่า พี่เมรีอยากได้รูปนี้ใช่ไหมมันก็ควรจะสั่งให้มัน complete แบบนั้นนะคะ หรือค่อยๆทยอยสั่งแต่ว่ามันจะได้เป็นทีละรูปเนาะ แต่ว่าพอพี่เมรีมาใช้ Mixboard เนี่ยกลายเป็นว่าพี่เมรีเห็นไอเดียก่อนภาพแรกเนี่ยพี่เมรีได้ไอเดียค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วพี่เมรีค่อยมาเลือกรูปที่มัน match กับเราที่สุด เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีไอเดียแล้วแหละว่าเราอยากได้รูปที่เป็นทางการไปใช้ หรือรูปโปรไฟล์ใหม่ๆ แต่เรานึกไม่ออกว่าเอ๊ะมันชุดไหนมันจะดูดีมันจะ match แบบไหนหรือว่าในสื่อหนึ่งอันเนี่ยเราอาจจะลองให้ทางทีมกราฟิกไปดูซิว่าน้องถ้าชุดแบบเนี้ยมันได้ไหมหรือว่าน้องอยากได้ mood and tone สบายๆแบบเนี้ยนะคะ เพื่อนๆก็เอาไปใช้งานให้เกิดประโยชน์ได้เลยนะคะ ซึ่งนอกจากนี้เนาะเรายังสามารถจิ้มที่รูปอะค่ะ double click ตรงเนี้ยแล้วยังทำต่างๆนานาต่อได้อีกนะคะ อย่างเช่นพิมพ์ข้อความใส่เข้าไปหรือตกแต่งอื่นๆต่อนะคะ พี่มะลิก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์เนาะจริงๆไอเดียของ Mixboard นะคะมันยังทำได้อีกเยอะเลยเนาะแต่ว่าเพื่อนๆลองไปเล่นดูนะคะ พี่เมลิตอนเนี้ยใจมาทาง Google ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเวลาที่เราซื้อ Gemini Pro นะคะ หรือว่า Google One Pro อันเดียวเนี่ยมันเอาไปต่อยอดได้ค่อนข้างเยอะ ทีเนี้ยพี่เมลีเห็นอันนี้แล้วเนาะพี่เมลีได้ไอเดียเอาไปต่อยอดทำคลิปไวรัลเลยอย่างเช่น เรามีคลิปตัวเองแล้วเราอยากเปลี่ยนทรงผมตลกตลกหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆลองนึก จินตนาการต่อเนาะให้ AI เหมือนเป็นผู้ช่วยแต่ว่าเราเล่นกับเขาแบบสนุกๆได้เลยนะคะ ซึ่งในตัว Mixboard ตรงนี้นะคะ อันนี้พี่มะลิใช้บัญชีฟรีนะคะ ก็วิธีเข้าเหมือนกันเลยค่ะ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันเนาะ กดจิ้มเข้าไปเลย ตัวฟรีก็สามารถใช้งานได้ค่ะ กด Get Start ทำทุกอย่างได้เหมือนกันเลยนะจ๊ะ อันนี้นะคะเป็นบัญชีฟรีนะ ก็คือวิธีการเข้าเหมือนกันเลยค่ะ ณ ปัจจุบันที่พี่มะลิอัดให้เพื่อนๆ คือวันที่ 28 พฤศจิกายนนะคะ ยังไม่มีข้อมูลในเรื่องของข้อจำกัดว่าเอ๊ะฟรีกับเสียตังค์เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะ คือคำว่าเสียตังค์ตรงนี้พี่เมลิหมายถึงว่า Google One Pro หรือว่าคนใช้ Gemini Pro อย่างนี้เนาะ ก็คือถ้าเราเสียตังค์ 750 บาทต่อเดือนเนี่ย มันใช้ Google Banana Pro ได้อยู่แล้วแหละนะคะ เพียงแต่ว่ารอบนี้พี่เมริไม่ได้ใช้ผ่าน Gemini แต่ว่าพี่เมริมาใช้ผ่านตัว Mixboard ซึ่งตัว Mixboard เนี่ยค่ะ มันจะมีข้อแตกต่างกันก็คือเป็นเหมือนกับว่ามาช่วยระดมความคิดอย่างเช่นเราอาจจะมีไอเดียกว้างๆ แต่ว่าเราอยากจะลอง Mix and Match ในสถานที่ต่างๆ หรือในเรื่องราวต่างๆนะคะ แต่ว่าเอ๊ะมันนึกไม่ออกแบบนี้เป็นต้นนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ หน้าตาแบบเดียวกันเลยเนาะ ส่วนข้อมูลว่าทำวันละได้กี่อัน สร้างสูงสุดได้กี่รูปอะไรอย่างเงี้ย พี่เมริยังไม่ได้มีข้อมูลในส่วนนั้นนะคะ พี่เมริลองหาผ่าน Gemini แล้วเขาก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยตอนแรกอ่ะมันเปิดให้ใช้ในสหรัฐอเมริกาแล้วณประเทศไหนที่มันมีให้เปิดใช้เนี่ยเพื่อนๆก็ลองใช้เลย แล้วก็ ที่พิเศษสำหรับคนที่มีทั้งบัญชีฟรีแล้วก็บัญชีโปรเนี่ยไปใช้ได้ ส่วนงานในเชิงพาณิชย์ก็ยังไม่ได้มีออกมาว่ามีข้อห้ามแต่อย่างใดนะคะเนาะอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าให้เราเนี่ยระดมไอเดียก่อนเหมือนกับเรากางกระดาษกว้างๆมา1อัน แล้วเรา มีไอเดียจะ mix and match นู่นนี่นั่นนะคะ อย่างเช่น จัดห้องจัดบ้านจัดเสื้อจัดทำอะไรเดี๋ยวเมื่อกี้พี่เมลีลองทำในตัวทรงผมให้แล้ว เดี๋ยวรอบนี้นะคะ พี่เมลีจะลองทำในส่วนของ Storyboard นะคะ สมมุติว่าพี่เมลีเนี่ยมีไอเดียว่าอยากที่จะทำคลิปสั้นนะคะ แต่ว่าพี่เมลีว่าเอ้ย Storyboard หรือว่าเรื่องราวที่พี่เมลีจะใส่ไปเนี่ยเป็นแบบไหนยังนึกไม่ออกเดี๋ยวให้เขาลองช่วยหาไอเดียนะคะ อย่างในกรณีนี้นะคะ พี่มะลิอยากได้ไอเดีย Storyboard โดยแบบให้คอนเซปต์โคตรจะกว้างเลยนะคะ บอกแค่ว่าเฮ้ยพี่มะลิมีชื่อเรื่องว่าเป็นแมวผู้โชคดีนะคะ ขอให้เป็นแบบเหมือน Storyboard ทั้งหมด 8 ฉาก โดยในการจบเรื่องเนี่ยบอกว่าชีวิตแมวแมวก็ดีได้นะคะ แล้วก็มีความตลกอยู่ในฉากหรือว่าในเรื่องราวนั้นๆนะคะเดี๋ยวขอรายละเอียดเพิ่มนิดนึงขอภาพวาดเป็นแนวการ์ตูน 3D น่ารักน่ารัก แยกเป็นรูปๆนะคะ คือเพื่อนๆจะใช้เป็นแยกเป็นรูปๆหรือว่าเป็น story อันเดียวต่อกันก็ได้ แต่ว่าพี่มะลิอยากได้เป็นรูปๆเพราะว่าเผื่อบางรูปถูกใจเราจะได้เอาไปใช้ต่อหรือว่าให้เขาแก้แค่บางรูปนะคะ รวมถึงเอาไป gen ใน Veo 3 นะคะ ที่อยู่ใน flow ของเขานะคะ ก็รอสักครู่หนึ่งนะเพื่อนๆจะเห็นว่ามีตัวอย่างที่แตกต่างกันอันแรกพี่มะลิใช้รูปประกอบ อันนี้พี่มะลิโยนไอเดียให้เขาไปเลยนะคะ แล้วใช้เป็นตัวฟรีด้วย ทำนานแค่ไหนนะแท้แท้แท้แทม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  ฉันขอแค่ 8 รูป เฮ้ย มีแมวมา 1 ตัว แมวตัวสีส้ม คือในตัวแมวอ่ะ พี่มะลิไม่ได้ระบุเนาะว่าเป็นแมวผู้หญิง แมวผู้ชาย แมวตัวผู้ แมวตัวเมียนะคะ แล้วเนื้อเรื่องเป็นแบบไหน ปรากฏว่าพี่มะลิขอเป็น 8 ฉาก เฮ้ย แต่เขาให้มามากกว่า 8 นะ ทุกคนมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอ้ ทุกคนช่วยนับซิ <laughs> ได้กี่รูปแล้วมาคอมเมนต์ให้พี่มะลิหน่อย จะเห็นว่าเนี่ยพี่มะลิอาจจะได้ไอเดียตรงนี้แล้วแบบทีนี้ฉันจะใช้รูปไหน เอาไปทำเนื้อเรื่องดีล่ะ สมมุตินะคะ เมื่อกี้เขาให้รูปมาได้เยอะแยะแล้ว พี่มะลิเห็นรูปแล้วพี่มะลิว่าเฮ้ย น่าจะเอาไปเป็นเรื่องเล่าได้นะคะ อย่างเช่นแมวตัวนึงอ่ะเขาฝันว่าเขาเนี่ยได้รับจดหมายจากญาติผู้อยู่ห่างไกลให้กลายเป็นพระราชา แล้วเขาก็ได้สวมชีวิตพระราชา มีคนใช้ มีห้อง มีของเล่นที่มันสะดวกสบายแล้วเขาก็ตื่นขึ้น ปรากฏว่าเขาก็อยู่ในกล่องกำลังเล็กๆนะคะ แต่ว่าชีวิตแมวๆก็มีความสุขดีได้ พี่มะลิแบบเฮ้ยโอเคมันน่ารักแล้ว พี่มะลิใช้วิธีการแบบนี้เลยค่ะ แดกนะคะ หรือว่าลากเมาส์คุมเนาะ แล้วพี่มะลิก็ได้ไอเดียได้คอนเซปต์แล้วแหละ ประมาณนี้โอเคแล้ว แต่ว่ารูปเนี่ยมันยังดูไม่ต่อเนื่องกันไม่ smooth นะคะ พี่มะลิอาจจะต้องสั่งคำสั่งใหม่ว่าขอเป็นแมวตัวเดิม character เดิม สมมติว่าพี่มะลิจะเอาไปทำเป็นคลิปสั้นนะคะ พี่มะลิก็จะต้องสั่งว่าทั้งหมดเนี่ยขอเป็นรูปแนวตั้ง 9:16 นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างบางรูปเนาะถ้าเราไปตัดต่อเราอาจจะเป็นกำหนดสัดส่วนเนี้ยเพื่อให้มันเกิดการเคลื่อนไหวก็ได้อะแต่เพื่อทำให้เพื่อนๆดูนะคะ พี่มะลิเลือกรูปทั้งหมดเนาะเรียงเรื่องราวแล้วพี่มะลิจะบอกว่าช่วยเปลี่ยน แมวในรูปที่เลือกเป็นแมวสี เป็นแมวสีขาวแล้วกันนะคะ แมวสีขาว แก้มชมพู ผูกโบ สีเทา หน้าตา คล้ายกันในทุกรูปนะคะ ในทุกรูปเป็นภาพขนาด 9:16 จริงๆ อันนี้พี่มะลิว่ามันก็ดูเป็น mood and tone เรื่องราวเดียวกันนะคะ เดี๋ยวพี่มะลิลองดูเนาะว่าถ้าเราลองสั่งเป็นแบบแนว Pixar สไตล์เขาจะให้ไหมนะคะ เพราะจริงๆแล้วมันก็เหมือนเป็นของดิสนีย์เนาะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคะ ลองดูนะคะ Pixar นะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็กดสั่งนะคะ ซึ่งถ้าเกิดมันติดพี่มะลิว่ามันอาจจะติดในส่วนของ Pixar สไตล์ เขาก็พยายามเปลี่ยนรูปให้เราค่ะ ก็รอระยะเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ ตืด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 มาแล้วค่ะ ทำงานค่อนข้างรวดเร็วเลยนะคะ พี่มะลิว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งตัวเนาะ ซึ่งเบื้องหลังจริงๆของเขาก็ พี่มะลิเดาว่าน่าจะเป็นตัว Nano Banana แหละ แต่ไม่รู้ว่าตัวธรรมดาหรือตัวโปรนะคะ ปึ๊บ โอเคค่ะ ได้มาแล้วเนาะทุกคน เพียงแต่ว่าตอนนี้ที่พี่มะลิเจอก็คือว่าแต่ละรูปเนี่ย เฮ้ย เปลี่ยนให้หมดเลยนะทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้เป็นไซส์ 9:16 ให้พี่เมรินะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวรูปตรงนี้พี่เมริไปตัดต่อเองได้ แต่ว่าเนี่ยทุกคนดูดิ เฮ้ย คือมันเจ๋งมากอะ เราคุมดำแล้วเลือกทุกรูป กลายเป็นว่าไม่ต้องไปจิ้มรูปใดรูปหนึ่งอะ โอ้ย ทุกอัน เปลี่ยนเป็นแมวผูกโบสีเทา อุ้ย สุดตริ่งกระดิ่งแมวนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าพี่มะลิอยากใส่พาดหัวหรือใส่อะไรเนาะ พี่มะลิกดที่รูปแล้วก็มาพิมพ์ตัวหนังสือใส่เข้าไปได้ แต่ว่าตรงเนี้ยพี่มะลิไม่ทำ เพราะว่าพี่มะลิเดี๋ยวไปใช้การตัดต่อเอานะคะ เนี่ยค่ะ คือเราได้ภาพรวมแล้ว หรืออย่างสมมุติว่าถ้าบางภาพที่ไม่โอเคนะ เพื่อนๆก็อาจจะจิ้มตรงนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น ชุดพระราชาให้หน่อยนะคะ แค่นี้เอง ปุ๊บ ก็รอระยะเวลาสักครู่หนึ่งเขาก็จะเปลี่ยนให้นะคะ หลังจากนั้นวิธีการก็คือเราก็ดาวน์โหลดแต่ละรูปเก็บไว้ได้เลยนะคะ ทุกคนมาแล้วนะคะ เมื่อกี้พี่มิลิก็เลือก1รูปแล้วก็บอกว่าเนี่ยโอเคนะ ช่วยเปลี่ยนเป็นชุดพระราชาให้หน่อยเนาะ เนื้อเรื่องมันจะได้ตรงเนี่ยค่ะ เนี่ยเราก็มาจิ้มเปลี่ยนเป็นรูปๆได้นะคะ หลังจากนั้นเนาะ เราก็กดดาวน์โหลดเอาไว้ได้เลยนะคะ ขนาดก็ไม่ได้เล็กมากนะคะทุกคน โอเคอยู่เนาะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆเนี่ยค่ะ สามารถเข้ามาในตัว Google Lab ต่อได้เลยนะคะ แล้วในตัว Google Lab เนี่ยมันจะมีตัว Flow เนาะ เพื่อนๆก็สามารถใช้ Flow อะค่ะ เอาไปทำละครต่อเนื่องด้วย Veo 3 ได้นะคะ ซึ่งตัว Flow ตรงนี้พี่มะลิมีสอนไว้ในคลิปสมาชิกเหมือนกันนะคะ ว่าถ้าเราอยากใช้ ไปทำคลิปต่อเนื่องทำยังไง คนไหนสนใจก็สมัครสมาชิกได้นะคะ หรือเพื่อนๆได้ keyword ตรงนี้เนาะ เอาคำว่า Flow เอาคำว่า Veo 3 นะคะ ไป search ต่อในอินเทอร์เน็ต ว่าเราอยากที่จะทำคลิปสั้นหรือเอาไปต่อยอดทำยังไงแบบนั้นก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับใครที่สนใจสมัครสมาชิกเพื่อดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษนะคะ สามารถกดด้านล่างตรงคำว่าสมัครได้เลย ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะคะ เนื้อหาเดียวกัน สมัครที่ใดที่หนึ่งก็พอเพียงแต่ว่าใน YouTube เนี่ยมันจะเป็นระบบการจ่ายเงินผ่าน Google Pay หรือบัตรเครดิตต่างๆนะคะ กับ True Money เนาะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกนะคะ เพื่อนๆมีบัญชีธนาคารก็ไปสมัครเป็นวิดีโอสมาชิกฝั่ง YouTube ก็ได้นะคะ หรือเพื่อนๆจะหาความรู้เองก็ได้เอา keyword ที่พี่เมริให้วันนี้อย่างเช่น Pro Veo 3 แบบเนี้ยค่ะ หรือว่า Google Mixboard ตรงเนี้ยไปค้นหาต่อใน YouTube นะคะ มีความรู้ดีๆ รวมถึงใน Google ในต่างๆนานาเนี่ยมีความรู้พร้อมให้เพื่อนๆ ได้เรียนรู้กันอีกเยอะมากๆเลยละค่ะ ถ้าใครชอบสาระความรู้ดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เมริด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ